Jag vit. Rör den. Jag har inte. Ja, det är som att skjuta mig med en pepprar hur jag ska den här igång.
รู้จักเอาจุ่มโอวัลตินอีกต่างหากขนมปัง
Åh. Åh.
เอาลงไป
Oj. Oj, oj.
เพชรเอากระดาษทิชชู่ให้น้องสิลูก เพชร
Nu stängs
เอากระดาษทิชชู่ให้น้องสิ
Vadå?
เอากระดาษให้น้องสิ
Papper. Den här. Papper.
เพชรเข้าใจสิ่งที่แม่พูดอยู่
Men säg
อย่าเยอะพอหายแล้วเยอะนะเพชรนะ
Thailändska.
เพชร เอากระดาษมาเพชรเข้าใจว่าแม่พูดว่าอะไร เยอะนะพอหายแล้วนิสัยเยอะนะ กวนนะลูกนะ เช็ดด้วยปั๊บ นั่นใจเย็นๆโอ้ยหกหกหกวางก่อนนั่นหกเลย วางแก้วก่อน วางแก้วก่อนไม่งั้นก็หก
Oj,
ปุ๊บปั๊บหกวางแก้วก่อน
Jag spillde redan.
วางลงก่อนเออแล้วค่อยเช็ดเออ ถือไว้สัมันขยอกขยอกมันก็หกหมดสิลูก ยังห่วงกินเยอะเช็ดก่อนลูกเช็ดก่อนแล้วค่อยกิน
Oj. Jag får inte. Vänta, där. Där är utgången. Ja.
อร่อยไหมปั๊บ
Den stängs av.
ไอ้กดไหม
Nej, gud, jag kommer dö.
แสบบ่แสบกับฟังเสียง บ่หายใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็น
Ser du mamma?
เฮียปั๊บแกเป็นพวก enjoy eating กินแซ่บตลอด
Vad du klarar av det lite
นั่นข้างๆอ่ะเช็ดเลยเห็นไหมข้างๆอ่ะแม่เห็นอยู่ ข้างๆอ่ะเช็ดออกเลยข้างโต๊ะน่ะเอาวางแก้วเอาแก้ววางก่อน วางแล้วก็เอากระดาษเช็ด เออไม่ข้างๆโต๊ะอะลูกข้างๆปั๊บอ่ะ สะอาดเลยเช็ดหมด เช็ดปากตัวเองด้วย เช็ดปากก่อน
Nu ska jag titta på Lego-film.
ปั๊บเช็ดจมูกกับปากก่อนหนู
Nu ska vi titta på det.
เช็ดปากก่อน หืม เออช่างมันเดี๋ยวมันหยดลงข้างล่างเดี๋ยวแม่เช็ดเอง
Nu ska ni få titta på Star Wars.
หมดหรือยัง โอ้แงนปะนี่คือสิหมดแล้วล่ะนะไหนแม่ดูสิหมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ ไหนดูสิ <laughs> หมดก็พอแค่นั้นแหละปั๊บแก้วใหญ่แล้วนะให้กินอ่ะ พอละ ไหนพอ เฮ้ย